อ่าพาลงไปดูรถนะครับ เป็นยังไงเนาะรถเนี่ยอาการเสียม็อกบอกเบรกติด เดี๋ยวเสียม็อกบอกบอกเบรกติดเนี่ย ไหนบอกเบรกติด ไหนเบรกอะไรติดอ่ะ ล้อไหนเบรกติดอ่ะ ไปทำล้อไหนมา
ล้อหน้าเพื่อนล้อหน้าข้าง
โอ้มีดอกยางเรเดียนด้วย เช็คก่อนครับเช็คก่อนเช็คก่อน สูตรไหนวะเนี่ย
เทฟันแม่งเลย
ไม่ติดมั้ง อ๋อ มันจะไม่ช้าได้ยังไงยางรั่วเนี่ย มันจะเหยียบออกได้ยังไงยางรั่วเนี่ย เนี่ย เสียมาก็บอกว่ารถวิ่งวิ่งไม่ออกอืดๆก็บอก จะวิ่งออกยังไงนะครับในยางรั่วแล้วเส้นหนึ่ง
ห้ารอบแล้วเนี่ยเส้นนั้นน่ะ
โอ้ไม่ไหวแล้วมั้งเปลี่ยนได้แล้ว
ที่โทรบอกไอเจอยู่ไง
เส้นในก็ใกล้แล้วเนี่ย สายแบกสายแบก คุณปู่บอกใส่มานิดเดียวพอใส่เยอะเขาไม่ได้ คุณปู่ใส่มาแค่นี้แหละ วันนี้คุณปู่บอกขอชิวๆ เช็คยางคุณปู่มาดีกว่ารั่วหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคมันปูไม่รั่ว